พออายุมากขึ้น ปัญหาสุขภาพก็มาละ ทุกวันนี้3วันดี4วันไข้ เจ็บอดออดแอดแอดนอนหลับก็ยาก ชอบตื่นกลางดึก รู้สึกว่าอ่อนเพลียไม่สดชื่นผิวก็เริ่มแบบแห้ง พอได้มาเจอผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพลูคาว หมักสกัด ผสมกระชายขาว มะขามป้อม แล้วก็เบต้ากลูแคน ที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันระดับเซลล์ ทำให้สุขภาพเราเนี่ยแข็งแรง ภูมิคุ้มกันเนี่ยก็ดี สกัดแบบออร์แกนิก สมุนไพร 100% เลยค่ะ พอเริ่มทานก็รู้สึกว่าอาการเนี่ยที่เป็นก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ อาการป่วยก็ลดลง เหมือน STC Plus ช่วยซ่อมแซมเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ลึกระดับเซลล์ เข้าไปเหมือนปรับสมดุลร่างกายจากภายในสู่ภายนอก ทำให้เราหลับลึกขึ้น ตื่นแล้วก็รู้สึกแบบสดชื่นไม่เพลีย พอทานได้2อาทิตย์แล้ว เรารู้สึกว่าผิวเราดูแบบเนียนขึ้น ไม่แห้ง แล้วก็ดูชุ่มชื้นขึ้นด้วย มาให้ STC Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคปซูลพลูคาว ผสมกระชายขาว ดูแลสุขภาพกันนะคะ ทานง่ายค่ะ แค่ 1 แคปซูลก่อนอาหารเช้า แล้วก็ 1 แคปซูลก่อนนอนค่ะ